อันนี้เป็นปัญหาจากสิ่งที่คนเปิดร้านกาแฟ
อืม
พบเจอหรือว่าเจอแบบประสบปัญหาเดียวกัน
มา
ถ้าเกิดปัญหาร้านไฟดับพี่ผม
ก็ปิดร้าน ก็ต้องเคลียร์ลูกค้าให้หมด
อ๋อ
ก็ต้องยุติการขาย ไฟดับทำอะไรไม่ได้อะคือไม่มีไฟไม่มีแอร์ Wi-Fi ไม่ต้องพูดถึงหรอกมันมันไม่สำคัญมากแต่ว่าจะทำ operation ยังไงแคชเชียร์ก็ดับ แล้วถามว่าเครื่องสำรองไฟมันก็ใช้ได้แป๊บเดียว ฉะนั้นก็ต้องหยุดการขาย โดยปัจจุบันพี่มองว่าไฟดับถ้าเป็นในทั่วไปอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ไม่บ่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีการแจ้งล่วงหน้าไม่งั้นโดนชาวบ้านด่าชิบหายไว้วงหมดอ่ะเออก็ถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วก็อาจจะแจ้งไปเลยว่าร้านเปิดถึงเวลานี้เวลานี้ร้านเราก็มีนะ ตัดไฟบ่ายโมงถึงห้าโมงก็วันนั้นก็ขายแค่เที่ยงจบประมาณนั้น
ที่จอดรถไม่เพียงพอครับผม
ก็ไปเช่าที่ที่มันจอดรถได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราคิดว่าร้านเราเอา traffic แล้วก็ที่จอดรถไม่เพียงพอก็ต้องยอมรับในข้อนี้ได้ ว่าลูกค้าเราก็อาจจะจำเป็นต้องจอดข้างทางกระพริบไฟหน่อยลงมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยพี่มองว่าที่จอดรถไม่เพียงพอมันอาจจะไม่ใช่สาเหตุที่จะไปแก้มึงจะไปแก้ไงอ่ะพี่จะให้คำแนะนำว่ามึงจะไปเช่าที่แล้วจอดรถเพิ่มเหรอก็คง
ทำได้ตู้ฮะ
ได้ทูบางที่มันทำไม่ได้ดิมันเป็นแบบที่แบบ
อ่าใช่ใช่
นึกนึกภาพบุญในกันอะถนนแบบรถสัญจรเยอะๆหรืออยู่อารีอย่างเงี้ยทำได้ทูยังไงทำไม่ได้หรอก มันก็ต้องอยู่ที่purpose แต่แรกว่าร้านเราเน้นแบบโอเค ถ้าเราอยากได้พื้นที่ใจกลางเมืองหน่อย ก็ต้องเข้าใจว่าที่จอดรถมันไม่มีอยู่แล้ว
อืม
ก็เน้นคนเดินมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยไป
ห้องน้ำนี่ควรอยู่ในร้านหรือว่านอกร้านดีครับ
ขึ้นอยู่กับการออกแบบร้านแต่แรก คือถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่ในร้านก็อาจจะต้องแบ่งสัดส่วนให้มันชัดเจน มี partition กั้นด้วยบางร้านเนี่ยไม่มี partition กั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจเวลามองเข้าไปมันก็คนเปิดเข้าเปิดออกมันเห็นหมดเลยไง
อ๋อก็ยืนฉี่อยู่ก็เห็นคนกินกาแฟอยู่
เออ มันอาจจะต้องแบบมี partition กั้นอะไรให้มันเป็นสัดส่วน แล้วก็ดูแลเรื่องกลิ่นเรื่องความสะอาดให้ดี เพราะว่าอยู่ภายในร้านมันหมายถึงภาพลักษณ์ของร้านด้วย
สมมติว่าเครื่องทำกาแฟที่ใช้อยู่ประจำนิยมแบบเสียขึ้นมากระทันหันเลยปิดร้านเลยไหมหรือว่า
ก็ต้องคุยกับทางผู้จำหน่ายเครื่องให้เราแหละว่าใช้ระยะเวลาในการแก้ปัญหากี่วัน ซึ่งปกติพี่มองว่าการเกิดปัญหาของเครื่องชงกาแฟ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จากที่เจอมาจะเป็นเกิดจาก human error บางอย่างเออเช่นอาจจะระบบน้ำต่อไม่ดีสายพับสายงอ น้ำเครื่องกรองน้ำตันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ โดยที่อาจจะไม่ได้ต้องปิดร้าน แต่ว่าอาจจะต้องสื่อสารก่อนว่าแก้ปัญหายังไง แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเครื่องมันใช้ไม่ได้ ก็จำเป็นที่จะต้องซื้อโอเค อาจจะซื้อเครื่องจากจากมือสองมาหรืออะไรไม่รู้ ก็ต้องไปหาเช่าเครื่องมา เออเช่าเครื่องมาขายก่อนเลย
แต่ถ้า
แต่ถ้าซื้อกับเราจบปัญหานี้แน่นอน เพราะว่าเรามีบริการเครื่องสำรองให้ทุกคนครับ
ใช่ฮะ
ใช่
ว้าว
แล้วถ้าเปลี่ยน slow bar ไปเลย
ใช้แบบไอ้เบาะนั่นแทนเหรอใช้แฟร์นี่แทนเหรอ
มันมันไม่ได้อะมันออกแบบร้านมาเพื่อ speed bar อยู่ดีมึงทำนึกภาพไปอเมซอนอย่างเงี้ยลูกค้าคะตอนนี้เครื่องเสียเดี๋ยวกดแฟร์ให้นะคะ บ้าเปล่า
เคเมซอนยกแก๊สมาตั้งอ่ะ
บ้า
จุดโมกระพอต้มไม่รู้กัน
บ้าผ่อนบ้าเปล่าคือเอาง่ายๆนะพี่มีคำแนะนำหนึ่งอย่างหนึ่งละกัน
เออ
ซึ่งเป็นคำแนะนำที่ทุกคนต้องใช้เงินแก้ปัญหา หลายร้านลูกค้าเรา สิ่งที่ทำได้คือบางช่วงเนี่ยโอเค ต่อให้เขาเครื่องมีปัญหาเขาแจ้งเรามา กว่าที่เราจะเซ็ตเครื่องไปหาเขาก็ต้องมีเวลาอย่างน้อยคือแปดชั่วโมง เดินทางอีกนะแต่ว่าการแก้ปัญหาดีที่สุดก็คือมีเครื่องสำรอง
อืม
ในร้านเลยคือถ้าเกิดเราขายเยอะขายดีอาจจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งเอาไว้แบบ สำรองสำหรับเครื่องมือทำกินอ่ะพี่ว่าก็ควรนะควรจะมีอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆก็ได้
ควรมีเครื่องสำรองสองสำรองไหม
ก็ไม่ไม่ไม่ควร
เผื่อสำรองพังขึ้นมา
<laughs> ไม่ต้องอ่ะคือ
เมื่อผมผมคิดถึงอนาคตไงเผื่อมีปัญหา
พี่ว่าไอ้สำรองสำรองจะเจ๊งก่อนก็ไม่ได้ใช้เลย
อ๋อ
เออ
โอเคอ้าวลูกค้านั่งนานครับผม
นั่งนานก็เราออกแบบร้านมาเป็นแบบนั้นหรือเปล่าให้ลูกค้านั่งนานคือจุดประสงค์เราต้องการทำที่นั่งเพื่อให้เขามานั่งทำงานหรือเปล่าถ้าเป็นเหมือนกับ Starbucks ขายเครื่องดื่มเขาเรียกว่าต่อหัวในราคาสูงแล้วเน้นเขาเรียกว่าอะไร facility การใช้งานปลั๊กเสียบหมอนรองหลังหมอนบนตักอะไรอย่างเงี้ยพี่มองว่าอันนี้ก็ต้องทำใจแต่ถ้าเกิดมีวิธีคือถ้าไม่อยากให้ลูกค้านั่งนานก็อย่าทำร้านให้มันนั่งสบายทำร้านให้มันนั่งลำบากลำบากหน่อย
สบายสบาย เอาแอร์ถอดทิ้งให้หมด
ไม่ แอร์ต้องมีพนักงานก็หงุดหงิดคือมันอาจจะเป็นแบบเก้าอี้ที่ไม่ต้องแบบเหมือนบางคนแบบโอ้โหเน้นแบบคุณต้องขายวันหนึ่งสี่ร้อยแก้วไปเลือกอีเกียมาโซฟาแบบแม่งนอนเอนสบายอันนี้คนมันก็ไม่อยากลุกไงหรืออย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเน้นแบบว่า grab and go อะลูกค้าซื้อกลับแล้วเน้นพื้นที่น้อยๆ ก็ไม่ต้องมีสายชาร์จแบตไม่ต้องมีปลั๊กไฟให้เสียบคือถ้าลูกค้าจะมาทำงานทำได้ไหมทำได้แต่ไม่มีบริการเรื่องเหล่านี้ก็ไม่ผิดนะเพราะว่าคอนเซปต์ร้านเน้นลูกค้าหมุนเวียนเร็วอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่เราออกแบบร้านมากกว่า
จริงๆเราใช้การแก้ปัญหาแบบของวัดก็ได้นะเจาะรูที่ขันรองเท้าแตะห้องน้ำเหลือครึ่งเดียว เราเป็นเก้าอี้มีสามขาแทนลูกค้าไม่ต้องโยก
นั่งเกร็งอ่ะ
นั่งลำบากอ่ะ
นั่งไม่สบายก็เพิ่นเดินรีบไปไปไปดีกว่าอ่าได้แล้ว
คุ้มค่าหมอใช่ไหมหรือทำเก้าอี้ให้เป็นสามเหลี่ยมขึ้นอย่างเงี้ย
นั่งไม่นาน โอ้โหมัน
นั่งลำบากเลย
เนี่ยไอ้พวกหมอสคริปต์นั่งทั้งวันอะ
คือเรื่องลำบากเออ
ลูกค้าเสียงดังครับผมหรือว่ารบกวนท่านอื่นอะ
ก็ต้องเตือนเขาอ่ะก็ต้องบอกเขาอะไรเงี้ย
เดินไปสะกิดเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าลูกค้าขออนุญาตลดใช้เสียงหน่อยได้ไหมคะพอดีว่าทางร้านเราแบบไม่อยากให้รบกวนท่านอื่นอะไรเงี้ย
อืม
คือพี่มองว่าคนทำร้านกาแฟนะครับสิ่งที่ต้องจำเลยก็คือคุณเจอกับคนร้อยพ่อพันแม่ พี่น้องคุณอ่ะยังไม่เหมือนคุณเลยนิสัยยังไม่เหมือนกันเลยการใช้เสียงเสียงดังโผงผางการมีตระหนักรู้ในสติตัวเองตลอดเวลาบางคนไปร้านอาหารก็ลืมตัวเสียงดังอะไรแบบนี้พี่มองว่าบางทีเขาอาจจะไม่ตั้งใจนะถ้ามองในแง่ดีนะก็พูดคุยก็ได้แต่บางทีพี่ว่าแม่งก็เกินไปแบบร้านบางทีแบบเอาเหตุการณ์เหล่านี้มาแขวนคือมามาโพสใน Facebook มาโพสในเพจร้านมาโพสในกลุ่มอย่างเงี้ยพี่มองว่ามันก็อาจจะเกินไปหน่อยคือถ้าเกิดเราทำธุรกิจกับคนหมู่มากธุรกิจบริการเรามีโอกาสเจอลูกค้าหลายแบบลูกค้าหลายแบบเหล่านี้พื้นฐานเขาอาจจะไม่ใช่คนไม่ดีแต่เขาอาจจะแค่ไม่รู้หรืออาจจะลืมตัวแล้วก็แค่บอกเขาดีๆแต่ถ้าเกิดเขาแบบไม่เข้าใจหรืออะไรอย่างเงี้ยโอเคก็ค่อยว่ากันไปเชิญออกจากร้านก็ก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยแต่พฤติกรรมแบบเอามาแขวนอะไรเงี้ยพี่เอาตรงนะข้อสุดพี่พี่ไม่ชอบ
โอเคครับอ่ะลูกค้าใช้ Wi-Fi ร้านมาโหลดเกมอะหรือคอมอะไรเงี้ย
ไม่รู้อ่ะได้มั้งสมมติเน็ตตอนนี้ปัจจุบันกับร้านค้ามันเป็นร้อยร้อยเมกไหม
พันเลย
พันเมก โหลดเกมอะไรมันจะกินขนาดนั้น
เกมเป็นร้อยกิกก็ดึงแบบเน็ตหมดเลยอะไรเงี้ย
เหรอพี่มองว่าทำใจเพราะว่ามันอาจจะเป็นส่วนน้อยแต่ถ้าเกิดไอเวเนี่ยมาทุกวันแล้วแม่งดึงเน็ตก็ทุกวันนี้อันนี้มันคนไปพูดนะแต่ถ้านานๆทีเขาอาจจะโหลดงานไฟล์ใหญ่โหลดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ครั้งสองครั้งก็อาจจะไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
โอเคอะลูกค้าเข้าตอนกินข้าวครับ
อ๋ออันนี้เป็นคาถาเลย <laughs> กินข้าวเออก็ถ้าให้ดีเนาะมันควรจะกินทั้งวันนะลูกค้าเข้า
อ่าโอเคอ่ะทำตามลูกค้าแล้วลูกค้าบอกว่าเมนูนี้ทำผิดอ่ะลูกค้าแบบสับสนเองนิดนึง
ก็มีสองแบบแหละ ก็รับจบเองอะไรอย่างเงี้ยก็เฮ้ยเมื่อกี้ลูกค้าสั่งเมนูนี้หรือเปล่าครับพอดีได้ยินแบบนี้อาจจะพูดสะกิดเขานิดนึงว่าเราอะคิดว่าเขาสั่งแบบนี้จริงๆนะเออถ้าเขารู้สึกว่าไม่นะฉันไม่ได้สั่งโอเคไม่เป็นไรเออรอบหน้าก็เป็นบทเรียนไปละกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่ไปแต่พี่มองว่าการทะเลาะมันอาจจะเป็นทางเลือกที่ไม่ค่อยดีนักกับการทำธุรกิจมันนอกจากจะเสียลูกค้าหนึ่งคนไปพี่ว่าบางทีลูกค้าคนนี้อาจจะเป็นคนที่มากินร้านเราประจำชวนเพื่อนมากินการทะเลาะกับเครื่องดื่มแค่แก้วเดียวโดยที่เขาอาจจะไม่ตั้งใจหรือเขาอาจจะเข้าใจผิดมันก็เป็นเรื่องที่อยู่ที่เราแหละเรามองว่ายังไงถ้าเราเป็นสายบวกก็ก็แล้วแต่ก็เชิญเออแต่ถ้าบางทีเราเป็นสายแบบโอเคไม่เป็นไรทำใหม่อ่ะพี่มองว่าจริงๆเจ้าของร้านเนี่ย business owner เนี่ยหลายคนมีความเข้าใจนะถ้าพนักงานบอกว่าพี่เป้ครับวันนี้ลูกค้ามาสั่งเครื่องดื่มนะเขาว่าบอกเขาสั่งแบบนี้ผมทำแบบนี้แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้สั่งอ่ะผมไม่ทำยังไงเหมือนกันผมไม่อยากทะเลาะลูกค้าพี่ว่าเจ้าของร้านเข้าใจมึงเป็นบาริสต้าก็บอกเจ้าของร้านอย่างนี้ไปเถอะซึ่งมันเหตุการณ์เกิดขึ้นแม่งร้อยวันจะมีสักสองครั้งแม่งก็ก็ไม่รู้อ่ะมันนิดๆหน่อยๆยอมๆไปเถอะ
อืมอ่ะโอเค ลูกค้าสั่งเมนูแล้วก็หายไปเลย
อ๋อ มึงกลับมาก่อน <laughs> มึงจะไปไหน
เออ
เขาอาจจะลืมลืมคือพี่เคยสั่งหมูปิ้ง
อ่ะ
นัทธิดา
เหรอ
เออป้าหมูปิ้งสองชุดเดี๋ยวมาเอาอะไรอย่างเงี้ยเราส่งลูกเสร็จลืมกลับบ้านเลย
แล้วให้ให้ตังค์แล้วยัง
ยังก็เปิดกระจกสั่งไงก็ลืมกลับมาเอาอะไร
ไอ้ทุกวันนี้ไปเอายัง
ก็อีกวันนึงไปหาป้าขอโทษครับป้าขอโทษนะครับแบบเมื่อวานเก็บไว้ไหมถ้าเก็บไว้ผมจ่ายก็ได้นะเขาบอกอ๋อไม่เป็นไรเห็นคิดแล้วแหละว่าลืมก็เลยขายคนอื่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มันเกิดขึ้นได้แต่มันอาจจะไม่ได้บ่อยก็เรื่องเหล่านี้ถ้าเราเป็นเจ้าของร้านก็มี
อ๋อ
mindset ว่าทุกอย่างไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ขนาดเราเนี่ยเจ้าของร้านเคยผิดไหมก็เคยมึงก็คนนี่มึงก็ไม่ใช่หุ่นยนต์มึงก็เป็นคนมึงก็เคยผิดมึงก็ต้องเข้าใจว่าลูกค้าเขาก็ต้องเคยผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเขาจะกลับมารับผิดชอบไหมมันก็เป็นเรื่องความรับผิดชอบของเขาก็ก็แล้วแล้วไปถั่วๆไปเลย
โอเค อ่ะโอเคฮะจะปิดร้านแล้วลูกค้ายังไม่ออกจากร้าน
เออไล่ดิครับรออะไร <laughs> คือถ้าถ้าเราร้านที่มีคือวิธีการคุยกับลูกค้ามันก็ต้องมีวิธีคุยไงมันถ้าเกิดเราเป็นร้านเชนเช่นพันไทยเรามีเวลาเปิดปิดชัดเจนบนป้ายก็ต้องบอกลูกค้าว่าเออขออนุญาตนะครับร้านปิดหกโมงจะเริ่มเคลียร์ร้านห้าโมงครึ่งนะครับขออภัยที่ไม่สะดวกนะครับอะไรอย่างเงี้ยคือคุยกับเขาดีๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นถ้าเกิดเขาไม่ยอมลุกคือจริงๆพี่เคยมีประสบการณ์เพราะพี่เคยทำร้านเราก็จะค่อยๆแบบ
ปิดไฟไล่
ปิดม่านทีละฝั่งอ่ากวาดพื้นทีละจุด เราอย่าทำอะไรให้มันแบบโฉงฉางเหมือนไล่เขาแต่ว่าเหมือนกับเราก็เคลียร์งาน สิ่งที่เราทำประจำทุกวันแล้วเขาก็จะรู้แหละ คนไทยอ่ะจะมีนิสัยขี้เกรงใจใช้คำว่าขี้เกรงใจเลยแล้วก็เขาเข้าใจนะพี่ว่าส่วนใหญ่ ไม่มีปัญหาหรอก ไม่เคยเจอมีใครต่อยกับลูกค้าแบบเพราะว่าลูกค้าไม่ยอมกลับบ้านอะไรเงี้ย
อืมถ้าเราเปลี่ยนสินค้าเปลี่ยนแบบเปลี่ยนนมหรือเปลี่ยนกาแฟแล้วลูกค้ามาทักเนี่ยมันแก้ปัญหาหรือคือต้องกลับไปใช้อย่างเดิมสมมติเราสั่งนมจากเจ้านึงมาแล้วเจ้านี้เขาเลิกผลิตไปแล้วอะเราแก้ปัญหาได้ตรงไหนได้บ้าง
อืม ก็ต้องถามว่าไอฟิตไอไอปัญหาเนี้ยมัน Impact กับเรามากน้อยแค่ไหน ถ้าเราเปลี่ยนหนึ่งครั้ง แล้วลูกค้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทัก แล้วก็บอกไม่ happy อันเนี้ยเราควรจะต้องไปหาวัตถุดิบเดิมมาให้ได้ แต่ถ้าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยคนทักมาแค่สามคนอย่างเงี้ยแต่ว่าเราสะดวกมากขึ้น เราโอเคมากขึ้นลูกค้าส่วนใหญ่มากขึ้นก็อาจจะคุยกับลูกค้าแหละว่าพอดีว่าวัตถุดิบตัวนี้มันหายากมากในท้องตลาดวันนี้ แล้วเราไม่สามารถหาได้จริงๆจึงเป็นต้องหาตัวนี้มาทดแทนก่อน พี่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็ก็เข้าใจต้องดูว่ามัน Impact มากน้อยแค่ไหน ปัจจุบันเนี่ยโกโก้แพงมากๆ บางร้านทำเบเกอรี่เนาะต้องเปลี่ยนช็อกโกแลตต้องเปลี่ยนโกโก้ ถ้าสื่อสารกับลูกค้าดีๆเขาเข้าใจนะ บอกว่าตอนนี้ปัจจุบันคือหาไม่ได้เลยในจังหวัดช็อกโกแลตยี่ห้อนี้ คือมันมันมีนะพี่อยู่ในทุกกลุ่มนะกลุ่มเบเกอรี่กลุ่มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่มองว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่พอเราเป็นลูกค้าเราเห็นเขาสื่อสารแบบเนี้ยเข้าใจว่ะ ก็เข้าใจนะเรามึงจะต้องการอะไรอ่ะในเมื่อมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ต้องช่วย support กันไปอะไรเงี้ย
โอเคครับพูดถึงเบเกอรี่แล้วสมมติว่าถ้าสมมติเอาเบเกอรี่มาขายคู่กับกาแฟหรือเครื่องดื่มของเราแล้วมันขายไม่ออกอะขายไม่หมดทำไงได้บ้างครับ
ถ้าวันสุดวันหลังๆแล้วกันสมมติว่าเบเกอรี่เราอยู่ได้เจ็ดวันสามวันสุดท้ายเราควรจะมีการเคลียร์ออกไปโดยการลดราคาเลย ซึ่งจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เบเกอรี่มันก็จะมีแบบ expire หรือ best before เนาะ expire คือหมดอายุ อาจจะเป็นสินค้าที่เป็นแบบประเภทของสด มีแฮมมีไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ยเหล่านี้เนาะอาจจะโอเคสามสองวันสุดท้ายแล้วต้องเคลียร์ยังไงก็ได้ให้ให้มันหมดเร็วที่สุด ลดราคาครึ่งหนึ่งก็ยอม อะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นจะเป็น expire หรือ best before เนี่ยเราควรจะมีวิธีการเคลียร์ล่วงหน้าก่อน แล้วเราควรจะต้องรู้แล้วว่าเอ้ยโอเคไอสินค้าตัวเนี้ยมันไม่เดิน แล้วพอมันไม่เดินแล้วเนี่ยการสั่งสต็อกเข้าร้านอาจจะต้องสั่งน้อยลง แล้วก็สินค้าตัวไหนที่มันคือพี่มองว่าต้องมีการปรับการสั่งสินสต็อกเหล่านี้เรื่อยๆ เพราะว่าสินค้าเบเกอรี่เป็นสินค้าที่มีความเสี่ยงสูงมาก
เอา บี ซี จี Matrix มาใช้ได้ไหมอย่างเงี้ย
เรื่อง cash cow อะไรเงี้ยเหรอ
เออไอ้ขนมปังตัวนี้แม่งด็อกว่ะที่ตัดทิ้งไปหลังไม่เอาแล้ว
เออใช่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 หา star ตัวใหม่
อ๋อ
อ่าหา star ตัวใหม่ ถ้าถ้าเจอ star ตัวใหม่ก็ invest เข้าไปเออตัวไหน dog ก็ตัดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เคลียร์ออกไป สุดท้ายพี่มองว่าพนักงานนะ คือเป็นเหมือน key person อย่างหนึ่ง คือสามารถที่จะผลักดันได้การ training พนักงานให้เขาแบบเชียร์สินค้าเราต่อเนื่อง
นี่ sales script เนี่ยเหรอแบบ
สคริปต์ใช่
sales script แบบ
รับครัวซองเพิ่มไหมคะ รับครัวซองเพิ่มไหมคะมึงพูดไปเรื่อยๆเหอะเดี๋ยวก็มีคนเคิมนี่ไงบางคนโทรศัพท์อยู่อ่าได้ได้ได้เอามามามาเก็บมึงขายได้ละเห็นปะใช่ไหมมันก็มีประเภทนี้เว้ย
เห็นนะเห็นที่เขายื่นมายื่นเลยก็แม่งไม่ถือกันละ
เออ เออแหละมีมึงก็ต้องทำ sales script เข้าไปอ่ะ มันก็ก็ต้องช่วยตรงเนี้ย
อ่ะสุดท้ายครับผม <laughs> อเมริกาโน่หวานไม่หวาน อ่ะเนี่ยเขียนอเมริกาโน่หวานหรือไม่หวานครับ
เอางี้ถ้าหวานแล้วขายดีก็หวานไปเถอะสุดท้ายแล้วทำธุรกิจเอาเงินก่อนลูกค้าอร่อย
อ๋อ
happy ก็จบแล้ว
อ่ะ
ใช่ไหมเออ
มาเมื่อกี้ภาคเสริมมา ถ้าอยู่ดีพี่ยมแบบเปิดร้านแล้วก็เจอตำรวจกาแฟทำไงดี
ไม่เลยคือไม่อะไรอ่ะไม่อะไรเลยจริงๆก็
ทำเหมือนที่ทำปกติ
เออก็ก็เก็บเงินเหมือนปกตินั่นแหละ ก็ไม่ได้อะไรคือเราแบบเราก็ต้องมีแบบความมั่นใจตัวในในในตัวเราอ่ะในสิ่งที่เราทำเออ self-esteem คือเราต้องมีความมั่นมั่นใจในในสิ่งที่เราทำแหละแล้วก็ตำรวจกาแฟพี่มองว่าเขาก็คือคนคนหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่วิจารณ์แบบติอย่างเดียวไม่ก่อเลยบางคนก็ติเพื่อก่อก็รับฟังไปก็แค่นั้นแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากคือพออยู่ในจุดนึงแล้วอ่ะการไปซีเรียสกับทุกคนอ่ะมันเสียเวลาชีวิตมากๆเลยกับกับการที่แบบต้องต้องไปไอคนนี้เข้ามาแล้วมาติอย่างเงี้ยแล้วเราต้องแม่งมา
เซลอ่า self-esteem เรื่องอะไร
โพสต์ด่าแม่ง แล้วมาตอบคอมเมนต์เพื่อนอีกสี่สิบคนแล้วมานั่งคิดถึงมันอีกสี่ชั่วโมงตอนเช้ามามีคนมาไลค์เพิ่มมาตอบเพิ่ม หมดไปได้ครึ่งวันเสียเวลามากคือของพี่นะคือจบก็จบไปอะไรเงี้ยก็ก็ก็แค่จบไปอันนี้คือความที่พี่อาจจะแบบไอ้เหี้ยมึงโลกสวยหรือเปล่าแต่ว่าพี่ไม่อยากมีปัญหาเหล่านี้แล้วพี่รู้สึกว่า พี่อยากจะ happy ทุกวันเอออะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ก็ผ่านไปอะไรที่มันมันเจอไปแล้วก็อย่างที่บอกแหละคนเราแม่งมันก็มีหลายประเภทฉะนั้นถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วแค่เรียนรู้ว่าเออคนนี้แม่งนิสัยแบบนี้มาแบบนี้ให้คำแนะนำที่ดีก็เก็บไว้คนนี้มาติอย่างเดียวก็ก็ช่างมันปล่อยไป
Catch and release การจับบางอย่างไว้แล้วก็ปล่อยบางอย่างไป
เออเออเออแล้วปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าดีกว่าประมาณนี้ก็เป็นเนื้อหาของ Coffee Shot Podcast ตอบถามตอบแล้วก็เชื่อว่าคลิปนี้หรือ podcast นี้อาจจะมีประโยชน์ให้ทุกคนเอาไปปรับใช้ในธุรกิจกาแฟกันทุกคนครับสวัสดีครับ